Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋อีกแล้วนะคะ ในหน่วยรักการอ่านนั่นเองค่ะ วันนี้ครูเก๋ก็มีนิทานสนุกๆ มาฝากเด็กๆ อีกเช่นเคย เด็กๆ อยากฟังนิทานไหมคะ วันนี้ครูเก๋มีนิทานเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆ นะ เด็กๆ อยากฟังนิทานหรือยังเอ่ย ค่ะ ถ้าเด็กๆ อยากฟังนิทานแล้ว เราไปฟังนิทานพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ นิทานเพลง พระอาทิตย์ตื่นสาย
ถ้าตอนเช้าคุณพระอาทิตย์ไม่ขึ้นจะเป็นยังไงนะ แย่แน่ ฉันว่าต้องแย่แน่ๆ คงมืดและมองอะไรไม่เห็น แล้วก็จะหนาวจนตัวแข็ง พระอาทิตย์ที่หุบแสงอยู่อมยิ้ม เมื่อได้ยินพวกสัตว์คุยกัน ต้องรีบนอน พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้าอะเราอาจจะตื่นสายก็ได้ ขอให้นาฬิกาช่วยดีกว่า
กริ๊ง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 เสียงกริ๊งกริ๊งของนาฬิกา บอกเวลาเช้าแล้วนะรีบตื่นไวๆตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกช่างน่าสงสัย เอ๊ะทำไมทำไม พระอาทิตย์ถึงไม่ตื่นนอน
ตื่นได้แล้ว เข็มสั้นชี้เลข6เข็มยาวชี้เลข12เป็นเวลา6 โมงกริ๊ง
กลิ้ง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 หมดเวลาพักผ่อน รีบลุกจากที่นอนลืมตาก่อนไว้ไว ฮาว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 6 โมงเช้าสดใส พระอาทิตย์ส่องแสงทันใดพวกเราดีใจเต้นไปด้วยกัน
เย้เย้คุณพระอาทิตย์ตื่นแล้ว คุณพระอาทิตย์ตื่นแล้ว เย้เย้คุณพระอาทิตย์ตื่นแล้ว ใจจังเลย โห สว่างจัง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานที่ครูเก๋นำมาฝากเด็กๆวันนี้ สนุกไหมเอ่ย สนุกใช่ไหมคะ ค่ะ ในหนังสือก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆมารู้จักประโยชน์ของหนังสือกันค่ะ ประโยชน์ของหนังสือข้อที่1นะคะ ช่วยส่งเสริมทักษะด้านภาษานั่นเองค่ะเพราะว่าในหนังสือก็จะมีตัวหนังสือที่เด็กๆสามารถอ่านแล้วก็ท่องจำได้นั่นเองนะคะ ตัวหนังสือก็จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในหนังสือ เด็กๆอ่านบ่อยๆก็จะ เก่งแล้วก็เรียนรู้ภาษาได้ดีนั่นเองค่ะ 2 นะคะ ช่วยส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ในหนังสือนิทานของเราก็จะมีรูปภาพและสีสันที่สวยงามใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆก็สามารถจินตนาการเล่าเรื่องราวที่เด็กๆเห็นในหนังสือได้นะคะ เพราะว่าหนังสือบางประเภทไม่มีตัวหนังสือมีแต่รูปภาพนั่นเองค่ะ เด็กๆก็สามารถจินตนาการเล่าเรื่องราวได้เช่นกันนะคะ 3. ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆนะคะ อย่างเช่นที่คุณครูนำนิทานมาให้เด็กๆได้ฟังในวันนี้นะคะ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเวลาของการตื่นนอนนั่นเองค่ะ 4. ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนั่นเองค่ะ หนังสือที่เด็กๆอ่านบ่อยๆที่ใกล้ตัวเด็กๆที่สุดก็คือหนังสือนิทานใช่ไหมคะ ค่ะ ในหนังสือนิทานก็จะบอกเล่าเรื่องราวทำให้เด็กๆได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับในหนังสือเรื่องนั้นๆนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของหนังสือ เด็กๆควรอ่านหนังสือทุกวันนะคะ จะทำให้เด็กๆมีความสุขสนุกสนาน เพลิดเพลิน แล้วก็เรียนรู้ภาษาได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ความรู้และรู้จักประโยชน์ของหนังสือมากมายเลยใช่ไหมคะ ค่ะ หนังสือดีและมีประโยชน์ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ สำหรับกิจกรรมหลังการเรียนรู้วันนี้ครูเก๋มีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมไปทำกิจกรรมกับคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ฝึกอ่านประสมสระอา กอ อา กา ขอ อา ขา งอ อา งา ตอ อา ตา ทอ อา ทา นอ อา นา พอ อา พา มอ อา มา ยอ อา ยา
Vocabulary.
คำศัพท์ภาษาอังกฤษ มานับจำนวนหนังสือกันค่ะ 1 one 1 2 two 1 2 3 three 1 2 3 4 four 1 2 3 4 5 five 1 2 3 4 5 6 Six 1 2 3 4 5 6 7 seven 1 2 3 4 5 6 7 8 eight 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10.